ต้อนรับทางผู้บริหารนะคะร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็จานแม่ในรายการวันนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะได้ยินบอลกับจานแม่ชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับทาง
ค่ะ
ค่ะ
ผมได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดชัดเจนค่ะโอ
ได้ยินค่ะ อ่า
ครับ
เคเริ่มเลยเดี๋ยวอันดับแรกค่ะเดี๋ยวบอลขอให้อาจารย์นะคะแนะนำก่อนว่าในส่วนของ BM นะคะเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครั้งนึงนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่ที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
BM เองเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาด mai นะครับโดยมีพื้นฐานเป็นโรงงานผลิตเกี่ยวกับโลหะแปรรูป
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โดยเริ่มต้นจากสินค้าที่ BM ผลิตเนี่ยเราก็จะขายให้กลุ่มผู้รับเหมาเป็นหลักโดยปัจจุบันที่สรุปได้ว่าเรามีสินค้าอยู่ทั้งหมดหกกลุ่มสินค้าด้วยกันนะครับโดยแบ่งลูกค้าเป็นสองภาคส่วนภาคส่วนแรกคือภาคส่วนผู้รับเหมาและภาคส่วนที่สองคือภาคส่วน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บี ทู บี ในกลุ่มผู้รับเหมาก็ประกอบด้วยพวกรางร้อยสายไฟท่อร้อยสายไฟนะครับพวก cool box พวกข้อต่อ fitting ที่ใช้
ค่ะ
ค่ะ
งานระบบติดตั้งระบบไฟฟ้าทั้งหลายนั่นเองนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ที่เราเราหล่อเลี้ยงบริษัทด้วยดีเป็นต้นมาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาคือกลุ่มพวกตู้โลหะ
อืม
อย่างเช่นพวกตู้ไฟฟ้า นะครับตู้สื่อสาร
ค่ะ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีพวกกลุ่ม Data Center กลุ่มนี้ก็หล่อเลี้ยงธุรกิจของบริษัทมาได้ดีซึ่งลูกค้ากลุ่มกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
Enclosure หรือกลุ่ม Cabinet เนี่ยก็จะมีทั้งเป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็นทั้ง บี ทู บี และ Contractor นะครับหมวดที่สามคือหมวดตู้สวิตช์บอร์ดนะเราเองคงไม่ได้จำหน่ายเฉพาะเปิดตู้เปล่าๆลูกค้าหลายๆรายก็ต้องการให้เราใส่อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือสื่อสารให้ครบเรียบร้อยนะ
ค่ะ
one stop service ดังนั้นจะมีสินค้าหมวดที่สามที่ขายถึงผู้รับเหมาคือกลุ่มตู้สวิตช์บอร์ดนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นอกเหนือจากสามกลุ่มแล้วเนี่ยเนื่องจากการเจริญเติบโตของประเทศไทยเรามีการขยายเรื่องรถในรถไฟฟ้าใต้ดินสนามบินสุวรรณภูมิเป็นต้นมาจาก
ค่ะ อ่า
ค่ะ
จุดนี้เองทำให้ BM เองมองว่าสินค้ากลุ่มโลหะแปรรูปอื่นๆและเครื่องจักรอื่นๆเราน่าจะทำได้จึงเกิดสินค้าหมวดที่สี่ขึ้นมาคือหมวดงานเชื่อมประกอบนะครับในที่นี้ผู้ผู้
ค่ะ
ผู้ที่สนใจ BM อาจจะสงสัยเอ๊ะเชื่อมประกอบอะไรถ้าชื่อ
ค่ะ
sheet metal บางทีทุกคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องการทำทำหลังคาคงไม่ใช่นะครับคือการเอาโลหะมาแปรรูปดัง
อืม
ค่ะ
นั้นในกลุ่มงานเชื่อมประกอบเนี่ยเราเน้นไปที่งานเชื่อมประกอบสำหรับงานที่มันมีค่าพิกัดความมั่นยำสูงนะครับซึ่งสอดคล้องกับการสร้างเครื่องจักรกลนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีรายได้เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ค่ะ
โดยทั้งจากนั้นเองเราก็มองว่า
ค่ะ
ในวงการอุตสาหกรรมเมืองไทยที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเริ่มจะต้องคิดถึงเรื่องนำเครื่องมือเครื่องจักรอะไรบางอย่างจากต่างประเทศเข้ามามากๆและเช่นเดียวกันเองก็อยากจะสามารถที่จะมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ให้มันสอดคล้องการผลิตในบ้านเราได้จึงเกิดสินค้าหมวดที่ห้าขึ้นมาคือหมวดเครื่องมือเครื่องจักรกลนะครับไอ้หมวดนี้นั่นเองนะปัจจุบันนี้เนี่ยขยายจนกระทั่งเราสามารถมีสินค้าที่รับส่งออกได้
ค่ะ ค่ะ
และหมวดสุดท้ายคือหมวดที่หกคือหมวดงานชิ้นส่วนโลหะงานเชื่อมประกอบต่างๆใช่ไหมครับในกลุ่มนี้เราเติบโตมาจากเนื่องจากโครงการสุวรรณภูมิในช่วงนั้นเนี่ย ผมเองได้เสนอทางบริษัทคู่ค้าเราซึ่งเป็นบริษัทฮอลแลนด์ว่าไอ้เครื่องยนต์กลไกบางอย่างนำเข้าจากยุโรปก็มี มีระยะเวลาในการนำเข้าเสียเวลามากก็เสนอเอาเครื่องจักรกลเกษตรในเมืองไทยที่สามารถมาชดเชยได้จากจุดนั้นเองทำให้ BM เองก็เป็นหนึ่งในบริษัทผลิตชิ้นส่วนให้กับบริษัทจักรกลเกษตรสามคูโบต้าประเทศไทยจำกัด
ค่ะ
ครับจากจุดนี้เราก็ขยายยังสินค้าที่เราสามารถมีความความครอบคลุมในการผลิตไม่ว่างานปั๊มขึ้นรูปงานแม่ไอ้มันงาน machining ตลอดจนงานการทำชิ้นส่วนละเอียดต่างๆมากมายปัจจุบันนี้สินค้าทั้งหกหมวดก็ยังสามารถหล่อเลี้ยงและลดความเสี่ยงในในในแต่ละวิกฤตเศรษฐกิจของโลกใบนี้ที่มันผันผวนตลอดเวลาเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อมูลอาจจะหลายท่านอาจจะได้ฟังมาแล้วหลายท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาสู่วงการ
ค่ะ
การค้าเรื่องการลงทุนต่างๆก็ก็เป็นข้อมูลพอสังเกตนะครับถ้า
อืม
อืม
ต้องการข้อมูลมากกว่านี้ก็สามารถอยู่ในเว็บไซต์ของ BM ได้นะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ครับในเบื้องต้นครับ
โอ้ดีจัง ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ในส่วนของตัวเต่าบินเลยค่ะ เต่าบินเขามีการสั่งให้เราผลิตตู้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับใช่ครับคือตรงนี้ก็คือเรื่องเรื่องของตู้โลหะเนี่ยจะต้องเท้ามันไม่ดึงแต่เดิมทีเราทำพวกตู้ไฟฟ้าตู้สื่อสาร
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
Data Center ต่างๆใช่ไหมครับตู้ rack ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เราเลี้ยงบริษัทมาด้วยดีขึ้นบ้างลงบ้างตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมมองเองว่า BM มีความชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องทำตู้โลหะ นะครับก็มองไปสองสองกลุ่มสองสามกลุ่มใหญ่ๆหนึ่งกลุ่มตู้โลหะที่ไม่ได้ใช้ในอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ
ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือสื่อสารเช่นตู้เสื้อผ้าง่ายๆนะตู้เฟอร์นิเจอร์ก็สนใจอยู่หรือตู้โลหะที่ใช้ในบ้านคนในครัวเรือนอันที่สองคือตู้โลหะที่ใช้กับเครื่องจักรกล
อืม ค่ะ
ตู้ control ตู้ควบคุมหรือแม้แต่ตู้หยอดเหรียญที่เราเราพูดถึงเตาบินนะฮะเริ่มต้นคิดกันแบบนี้จนวันหนึ่งเราก็หารือกันใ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 นบริษัทแล้วจากนั้นเองนะคุณธนินเองท่านก็ก็ได้มีความรู้จักคุ้นเคยกับทางเต่าบินนะกับทางฟอ
ค่ะ
อืม
สอยู่แล้วว่าเอ๊ะสนใจเอามาสนใจทำเรื่องนี้กันไหมผมลองดูสิก็เอามาคุย
ค่ะ อืม
เอามาคุยนะครับเราเองก็มองว่าตลาดตรงนี้โต
ค่ะ
แล้วขีดความสามารถ BM ได้ก็เริ่มเอามาทำต้นแบบทำต้นลองทำดูก็ปัจจุบันนี้เราก็เริ่มที่จะ supply เข้าสู่รายผลิตแล้วนะครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะกำลังการผลิตหน่อยค่ะ ตอนนี้เขาป้อนออเดอร์มา
อืม
มากน้อยขนาดไหน แล้วกำลังการผลิตของเราเองสามารถผลิตได้เท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
โดย ครับก็โดยภาพรวมที่เราได้ทราบข่าวในตลาดนะครับว่าตอนนี้แต่ละสถานที่ต่างๆเนี่ยก็เรียกหาตู้เต่าบินไปไปติดตั้งนะครับไม่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าห้างสินค้าคอนโดแหล่งชุมชนต่างๆนะครับจากภาพตรงนี้นั่นเองนะครับจำนวนการใช้งานของของตู้เต่าบินก็ก็ใช้เยอะมากตามออเดอร์ลูกค้า
อืม ค่ะ อืม
BM เองก็ มีส่วนที่จะต้องขอได้รับความให้ความร่วมมือว่าเราเองจะต้องตั้งรายผลิตให้ได้
อืม
ภายในปีนี้นะครับให้เข้าที่เข้าทางให้ได้โดยเบื้องต้นเนี่ยเป้าหมายในปีนี้เนี่ยเราทำเริ่มต้นให้เราทำ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ตู้
ค่ะ
อืม
นะครับจากห้าตู้ขยายเป็นสิบตู้และยี่สิบตู้ต่อวันนั่นหมายความว่าถ้าปีนี้รายผลิตเราเตรียมความพร้อมได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ออเดอร์มันจะเริ่มนับ นับหนึ่งอย่างเป็นทางการมากๆคือต้นมกราคมเป็นต้นไป
ค่ะ
อืม
ก็ดูเป้าหมายแล้วก็ ก็ถ้าเราคิดว่าขั้นต่ำเราทำวันละยี่สิบถ้าปีหน้าไม่นับเสาร์อาทิตย์ทุกวันทุกวันก็เป็นหลายพันเป็นพันหลายพันตู้อยู่นะครับอันนี้สิ่งที่
โอ้ ค่ะ
อืมค่ะ
สำคัญคือต้องตอบสนองต่อความต้องการลูกค้าเราครับวันนี้ก็เลยเริ่มวางวางรายผลิตนะครับติดตั้งเครื่องมือเครื่องไม้นะครับสร้างเครื่องมือบางอย่างเพื่อช่วยในการผลิตได้ความแม่นยำสูงขึ้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นข่าวดีของเราเอามาชดเชยตู้โลหะบางอย่างที่มันเริ่มเริ่มชะลอลงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะนอกจากตู้เต่าบินแล้วตัวเมื่อกี้พูดถึง Data Center เราก็มีทำตู้ตู้พวกนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะอ่าฮะ
คือเดิมที่กลุ่มกลุ่มตู้ตู้ร้าน Data Center เนี่ยตลาดใหญ่ๆก็อยู่ในเมืองไทยเราเป็นหลักใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ในช่วงหลังเนี่ยหลังจากเรามองว่าเออ เรื่องแต่โควิดเป็นต้นมานะครับการค้าการขายก็เน้นทางเรื่องออนไลน์มากขึ้นการใช้ไอทีเข้ามาช่วยในการทำธุรกิจก็ขยายตัวมากขึ้นการขยายตัวตรงนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเฉพาะในบ้านเรานะครับทั้งภูมิภาคอาเซียนและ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 ทั่วโลกนั่นเองกว่าเก่าวันนั้นนะครับนี่กลุ่มคู่ค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บี เอ็ม เองเนี่ยก็มีอยู่หลายกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็เริ่มมองเห็นถึงตลาดกลุ่มนี้ก็เริ่มมามานั่งคุยกันออกแบบการพัฒนาการก็สุดท้ายเราก็ได้ออเดอร์ร่วมกันก็คือเป็นตู้ Data Center ที่ส่งไปยังออสเตรเลียอย่างนี้เป็นต้นและเพื่อนบ้านบางประเทศนะครับก็ทำให้ยอดปีนี้รับรู้ของกลุ่มตู้โลหะเนี่ยเราเติบโตขึ้นมานะครับจากที่เคย สองสาม ปีเริ่มเริ่มชะลอตัวนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่เองก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เรามองว่ายังไงแล้วแต่กลุ่มนี้ยังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับมันไม่เพียงแต่ตู้เหล่านี้เนี่ยที่จะถูกใช้ออกมาทำสำหรับ
ค่ะ
Data Center มันยังถูกพัฒนาออกแบบเป็นตู้สำหรับบรรจุแบตเตอรี่เพื่อที่ใช้เป็น Energy Server อะไรได้เยอะแยะไปหมดซึ่งกลุ่มนี้นั่นเอง
ค่ะ
บี เอ็ม ก็พัฒนาไปอย่าง ต่อเนื่องนะครับเพื่อให้สามารถรองรับน้ำหนักหรือรองรับโหลดกับสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ตู้มันกว้างกว้างขวางมากมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมอ่ะทีนี้มองภาพยาวๆไปถึงปีหน้าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามองธุรกิจของ บี เอ็ม เนี่ยปีหน้าจะเติบโตต่อเนื่องจากปีนี้หรือไม่อย่างไรอะไรจะเป็นปัจจัยสนับสนุนบ้างคะ
ครับแต่ถ้าเรามองง่ายๆถ้าดูจากปีนี้เป็นต้นก่อนนะครับปีนี้เนี่ยถึงปัจจุบันนี้เนี่ยยอดขายก็ยังเป็นในทางที่เราได้วางแผนไว้ตั้งแต่
ค่ะ
ปลายปีที่แล้วนะครับก็เชื่อว่า
ค่ะ
ตามตามประมาณการที่เราตั้งเป้ายอดขายไว้ก็น่าจะได้บรรลุเป้าตามที่เรากำหนดนะครับจากจุดนี้นั่นเองนะครับเราก็มีการ
ค่ะ
projection อย่างปีหน้าถึงสินค้าหมวดต่างๆที่มันจะจะมาจะมาเติมเต็มและเติมเต็มมากขึ้นกล่าวคือเรามองเลยว่าปีหน้ายังคงการอัตราการเติบโตอยู่ที่
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เช่นเดิมนะครับโดย
ค่ะ
ค่ะ
เรามองว่าสินค้าที่จะมาช่วยชดเชยและเติมเต็มให้มากขึ้นนะครับก็นอกเหนือจากกลุ่มตู้โลหะแล้วนะครับหรือกลุ่มตู้เต่าบินแล้วเนี่ย
อืม
และรวมทั้ง Data Center แล้วยังมีพวกงานส่งออกเพราะว่าสถิติจากปีนี้เนี่ยยอดส่งออกปีนี้ทะลุสามร้อยกว่าล้านนะ
ค่ะ
อืม
ครับซึ่งยังผลให้ทำให้กลุ่ม บี ทู บี กับกลุ่ม Contractor เราเนี่ยสัดส่วนเป็น ห้าสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะกลุ่ม
ค่ะ
บี ทู บี โตเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะปัจจุบันนี้นะครับซึ่งซึ่งในเดือนหน้าเนี่ยประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ยกลุ่มผู้ค้าเราหรือกลุ่มบริษัทคอสโก้และวอลเลนนะครับสหรัฐอเมริกาก็จะมา
ค่ะ
visit เรา
อืม
คงคุยถึงแผนธุรกิจปีหน้ามากขึ้นจึงมองว่างานส่งออกปีหน้าเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มสินค้ากลุ่มหนึ่งที่จะเติบโตอย่างก้าวหน้านะครับนอกเหนือจากกลุ่มตู้นะครับก็ยังมีกลุ่มพวกแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้
ค่ะ
BM เองที่เรามุ่งเน้นเรื่องผลิตรถตุ๊กๆนะครับไฟฟ้าเอามาจำหน่ายแต่เนื่องจากรถตุ๊กๆเนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องการจดทะเบียนต่างๆนะครับแล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์กับกับคนทั่วไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าที่รถไฟฟ้าที่เป็นสี่ล้อนะครับแต่ก็ยังมียอดจำหน่ายอยู่เรื่อยๆในกลุ่มที่เป็นระบบปิดหรือกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมด้วยกันแต่ผลพวงจากการที่เราพัฒนารถตุ๊กๆเนี่ยสิ่งที่เราได้มาก็คือเรามีความเชี่ยวชาญชำนาญการมากขึ้นในการประกอบลิเธียมที่ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าเป็นจะเป็นรถตุ๊กๆก็ดีไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีรวมทั้ง
ค่ะ
ดีเซิร์ฟเวอร์หรือแบตเตอรี่เซิร์ฟเวอร์ นะครับหรือแบตเตอรี่ storage ที่เราอาจจะเข้าไปในธุรกิจของกลุ่ม solar solar roof ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็มีออเดอร์เติบโตขึ้นมาจากวันนี้ถึงสิ้นปีก็ก็ราวสามสิบสี่ล้านประมาณเพิ่มเติมมาแล้วนะครับก็ทยอยทยอยส่งอันนี้ก็คือสิ่งที่จะถูกกำหนดในแผนการ การตลาดในปีหน้าก็เชื่อว่าก็จะเป็นไปตามที่ได้เรียนไว้นะครับว่าเราคงโตไม่น้อยกว่า
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อืม
ครับ
ค่ะค่ะนอกจากการเติบโตแล้วเห็นว่าเรามีการอยู่ระหว่างการทำในส่วนของฟรีโซนด้วยใช่ไหมคะอันนี้จะมาหนุนเรา
ครับ
ยังไงบ้างคะ
อันนี้ผมกล่าวไว้เบื้องต้นนี้ก็คือแน่นอนนะครับเนื่องจากเราเราเน้นที่อยากจะส่งออกมากขึ้นนะกลุ่มผู้ค้าเราทั้งทั้งวอลเลนและคอสโก้เนี่ยไปเข้ามา visit เราสิ่งหนึ่งที่เราเราได้ได้เรียนแจ้งทางผู้ค้าเราคือ
ค่ะ
บี เอ็ม ได้ขอจัดตั้ง free zone ที่เป็นเอกเทศของของ บี เอ็ม เองนะครับแล้วก็จะ move ในงานที่เป็นเพื่อส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปอยู่ใน free zone ทั้งหมดรวมทั้งสินค้าตัวใหม่ๆที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสในตลาดส่งออกมากขึ้นดังนั้นปลายปีนี้เนี่ยก็ใกล้เคียงที่จะสมบูรณ์แบบนะครับเชื่อว่าต้นปีหน้าเราก็สามารถ
ค่ะ
operate ได้นะครับในเขต free zone ซึ่งแน่นอนนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะก่อให้เกิดรายได้ อาจจะ ถ้าเราเราเราคิดว่าน่าจะเป็นตามแผนที่เราวางไว้กับกลุ่มคู่ค้าเราและเนื่องจากอยู่ใน free zone เนี่ยต้นทุนเรื่องวัตถุดิบต่างๆเราก็สามารถแข่งขันกับเพื่อนบ้านได้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ในการทำงานส่งออกวันนี้เนี่ยคู่แข่งมันไม่ใช่คนไทยเราเองตอนนี้คู่แข่งของเราก็คือคือบริษัทโรงงานที่เป็นเพื่อนเพื่อนบ้านเราใน
อืม
ค่ะ
ภูมิภาคนั่นเองดังนั้นสิ่งที่เราจะแข่งขันคือคือต้นทุนการผลิต
อืม
ต้นทุนผลิตหลักๆในการส่งออกส่วนมากคือวัตถุดิบนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวัตถุดิบเราเราจะส่งออกเนื่องจากโอเคเราจะมีระบบการคืนภาษีได้อะไรได้ก็จริงนะครับแต่ยังไงสุดท้ายแล้วมันก็มีมีต้นทุนอยู่นั่นเองนะครับที่จะกับเพื่อนบ้านดังนั้นการมี free zone ก็ช่วยทำให้เราสามารถจัดหาวัตถุดิบได้จากทั่วโลกนะครับวางแผนวัตถุดิบดีขึ้นแล้วก็ทำให้ต้นทุนต้นทุนได้ได้ได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นก็หมายความว่าเราก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้เมื่อจะต้นทุนเราสู้ได้นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับและเป็นอีกอีกโอกาสหนึ่งที่จะดีจะเติบโตในทิศทางที่ที่เราได้ตั้งได้ตั้งแนวทางเอาไว้ครับในปีหน้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ ถามในเรื่องของต้นทุนนิดนึงค่ะตอนนี้ต้นทุนวัตถุดิบหรือว่าพวกราคาเหล็กโลหะนี่เป็นยังไงบ้างคะส่งผลดีกับเราหรือไม่อย่างไร
เหล็ก
ช่วงนี้มันทั้งสองเด้งเลยนะครับคือทั้งวัตถุดิบเหล็กที่ลงมาแล้วเราก็แต่ว่าอย่างว่านะการค้าในประเทศเราเองก็ไม่ได้รับออเดอร์ยาวๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็ส่งไปส่งมาลูกค้าเราแต่สำหรับการส่งออกเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์เพราะว่าเราจะรับออเดอร์กันยาวหน่อยนะครับพอได้ทั้งเรื่องราคาวัตถุดิบที่ลดลงรวมทั้งอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่วันนี้วัตถุดิบเราซื้อในประเทศเราอันนี้คือจุดจุดที่เราคิดว่าปีนี้ทำให้ตัวเลขเราเราน่าจะหายใจได้ดีกว่าปีที่มันผ่านมาก็เพราะว่าเบรกนี้นั่นเองนะครับเพราะงั้นไม่ว่าวัตถุดิบที่ราคาลดลงหรือที่ลดลงก็ตามรวมทั้งเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็มีส่วนหนุนให้ภาคการลงทุนต่างของ
ค่ะ
บี เอ็ม ดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
อืม
บี เอ็มมากขึ้นหน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับในส่วน บี เอ็ม เองเป็นโรงงานผลิตเรื่องเกี่ยวโลหะแปรรูปนะครับวันนี้เราคงไม่ใช่แปรรูปแบบเดิมๆเราเริ่มมาสร้างเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องไม้เข้ามาสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ที่วันนี้เป็นที่กล่าวขานเรียกขานมากคือเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมเรื่องตัวเก็บสะสมพลังงานเรื่องการที่จะต้องทำให้ต้นทุนการดำเนินชีวิตประจำวันในเรื่องพลังงานลดลง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของของ บี เอ็ม เอ รวมทั้งอีกอย่างทิศทางหนึ่งก็คือในเรื่องของ ที่ทำในเรื่องจากเกษตรกรรมนะครับหลังจากนี้ไปภาคเกษตรกรรมเนี่ยในเมื่อคนทั่วโลกยังมีจำนวนมากอยู่นะครับการบริโภคการใช้เรื่องอาหารต่างๆมีมากขึ้นดังนั้นทิศทางของ
อืม
บี เอ็ม คือการเจริญเติบโตด้านการเกษตรที่เราทำอยู่แล้วนะครับอาจจะพัฒนาถึงสินค้าเป็นว่าที่อื่นเติมลงต่อไป ดังนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยผมจึงมั่นใจว่า บี เอ็ม เองเราจะสามารถเป็นบริษัทที่มีพื้นฐานในในอุตสาหกรรมการผลิตที่เป็นไปด้วยดี และก็จะตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนนะครับ ถ้าท่านสนใจหุ้นที่มีความมั่นคง สามารถดำเนินธุรกิจได้ยาวๆ และก็มีการเจริญเติบโตที่ที่ก้าวกระโดด บี เอ็ม ก็เป็นได้บริษัทที่ฝากไว้ในดวงใจของนักลงทุนทุกท่านนะครับ โอกาสนี้ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จการลงทุนจากวันนี้ไปและสู่อนาคตนะครับ เช่นเดียวกับ บี เอ็ม เอส เอล ท่านด้วยกันพร้อมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะโอเค
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารมากๆนะคะ
ค่ะ อืม
ที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็อาจารย์แม่ใน
ค่ะ
รายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เช่นเดียวกันก็ขอขอบคุณรายการทันหุ้นมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ